สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชมที่ดินสวนทุเรียนล้วนๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่กำลังพอเหมาะเลยค่ะ สำหรับการปลูกทุเรียนนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่ สองไร่ สิบสอง ตารางวา สามารถขยายได้ถึง สี่ ไร่นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่แปลงติดกันค่ะ แปลงละ สองไร่ สิบสอง ตารางวานะคะ จะซื้อแค่ สอง ไร่ก็ได้ค่ะ จะซื้อแค่แปลงเดียวก็ได้นะคะ หรือถ้าหากว่าอยากได้แปลงใหญ่หน่อย ก็ขยายเป็น สี่ ไร่ได้ค่ะ ราคานะคะ อยู่ที่ไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ สามารถซื้อหนึ่งแปลงได้นะคะ เนื้อที่ สอง ไร่ สิบสอง ตารางวา แปลงนี้นะคะ ปลูกทุเรียนอายุได้ สอง ปีแล้วค่ะ ทุเรียนในแปลงนะคะ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะคะ สาเหตุที่เจ้าของต้องปลูกเยอะ เพราะว่าเผื่อต้นไหนที่ทุเรียนไม่สมบูรณ์เนี่ย ก็จะขุดออกนะคะ จะเลือกแต่ต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์เอาไว้ค่ะ แปลงนี้นะคะ ทุเรียนใบสวยเงามันค่ะ ทุเรียนสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าแหล่งน้ำที่ใช้เนี่ย เป็นน้ำที่มาจากคลองสาธารณะนะคะ วางระบบสปริงเกอร์เรียบร้อยรอบสวนค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อากาศดีอยู่ติดธรรมชาติค่ะ การเดินทางสะดวกสบายนะคะ น้ำไฟพร้อมใช้อยู่หน้าแปลงเลยค่ะ มีบ่อน้ำในที่ดินนะคะ บ่อน้ำนี้ขุดไว้สำหรับเพื่อที่จะรองรับน้ำจากธรรมชาตินะคะ จากคลองธรรมชาติเข้ามาเก็บไว้ในบ่อของเราค่ะ น้ำนะคะมีใช้ตลอดทั้งปีไม่มีแห้งค่ะ บริเวณสวนแถวนี้ก็จะใช้น้ำจากคลองธรรมชาติกันค่ะ ทำให้ทุเรียนสุขภาพดีใบเงามันแล้วก็โตไวมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ห่างตัวอำเภอเมืองแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ที่ดินอยู่ในชุมชนหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านตลอดทางเข้าออกไม่เปลี่ยวค่ะ สามารถอยู่ เอ่อ สามารถอยู่ทำสวนยามเกษียณได้สบายๆเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ติดธรรมชาติ อากาศดี ทุเรียนสวย แล้วก็ราคาไม่แรงค่ะ ส่วนเรื่องราคาถ้ามาดูแล้วถูกใจสามารถต่อรองกับเจ้าของได้นะคะ อ้อมยินดีให้พูดคุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะในเรื่องราคา หากท่านใดสนใจสามารถนัดชมหรือขอชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ยังไงฝากพิจารณาแปลงนี้ไว้อีกหนึ่งแปลงนะคะ อ้อมมีที่ดินในมือสวยๆหลายแปลงเลยค่ะ ยังไงฝากติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ